Historia que tú hiciste, historia por hacer.
Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวดวงของสโมสรเรอัลมาดริดครับกับผู้รักษาประตูในฤดูกาลนี้เนี่ยดวงไม่ค่อยจะดีกันสักเท่าไหร่อย่างที่เรารู้กันนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรอัลมาดริดอย่างทีโบกูตัวก็ได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ครับแล้วอย่างที่เรารู้กันว่า เอ ซี แอล ปกติเนี่ยก็ต้องพักระยะเวลาหลายเดือนอยู่แล้วนะครับแทบจะปิดเทอมจนมาถึงณปัจจุบันครับก็เริ่มมีข่าวดีกันมาบ้างในช่วงแรกว่าทางทีโบกูตัวครับอาจจะกลับมาได้ในช่วงหลังพักเบรกทีมชาติหลายๆสื่อก็คาดการณ์ครับว่าทีโบกูตัวจะกลับมาช่วยเรอัลมาดริดได้แต่สงสัยทีโบกูตัวยังทำบุญไม่ถึงครับซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆครับกับเรื่องอาการบาดเจ็บล่าสุดครับทางเรอัลมาดริด Official ก็ได้ออกมาประกาศเรื่องอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมของทีโบกูตัวว่าเจ้าตัวนะครับได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหมอนรองกระดูกข้อเข่าขวานั่นเองนะครับระหว่างการฝึกซ้อมเมื่อวานที่ผ่านมาครับเป็นข่าวร้ายสุดๆครับสำหรับเจ้าตัวเองแล้วนอกจากนั้นนะครับก็มีอีกหลายๆสื่อครับออกมารายงานเรื่องการบาดเจ็บของทีโบกูตัวว่าณเวลานี้ครับกำลังพิจารณาว่าจะต้องผ่าตัดหรือไม่และหากถ้าเข้ารับการผ่าตัดนะครับสื่อครับก็ confirm ไปในทิศทางเดียวกันว่าทีโบกูตัวเนี่ยต้องพักฟื้นต่ำๆราวๆ เจ็ดถึงแปด สัปดาห์ครับหรือว่าประมาณสองเดือนนั่นเองทำให้ณเวลานี้ครับสำหรับทีโบกูตัวกับซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นี้เรียกว่าปิดเทอมอย่างเป็นทางการแล้วครับสถานการณ์ณเวลานี้เหมือนจะสร้างให้อังเดรลูนินกลายเป็นผู้รักษาประตูสำหรับอนาคตของเรอัลมาดริดจริงๆครับหรือที่หลายๆคนเรียกว่ากาลาติกอสยุคสามที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยผมว่าอังเดรลูนินเนี่ยแหละครับดูจะเหมาะสมเพราะณเวลานี้โชว์ฟอร์มก็ค่อนข้างดีครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บของกู้ตัวที่ยังไม่สามารถกลับมาลงเล่นได้รวมไปถึงเกป้ามาเนี่ยก็กลายเป็นนั่งสำรองลูนินไปแล้วนะฮะแล้วก็มีข่าวว่าเกป้าจะย้ายกลับและไม่มีความสุขที่เรอัลมาดริดอีกต่อไปครับเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วล่ะครับที่อังเดรลูนินจะขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้และอาจจะเป็นผู้รักษาประตูตัวหลักของเรอัลมาดริดในอนาคตกันด้วยครับยังไงก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับสำหรับทีโบกูตัวผ่านวิบากกรรมนี้ไปให้ได้ครับผมสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อนกลาเซียสสวัสดีครับ